สวัสดีท่านสุภาพบุรุษและสุภาพสตรีที่รับชมกันด้วยนะครับถึงเวลาฮะศึกยิ่งใหญ่ที่แฟนมวยทั่วโลกครับต่างรอคอยกันท่านชมวันอาทิตย์ที่ 16 พฤศจิกายนครับพ.ศ. 2568 นี้ครับท่านชมณสนามอารีนาครับกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นฮะจะลุกเป็นไฟครับเมื่อ2ตำนานมวยไทยก้าวขึ้นสู่ ศึกหยุดโลกกันท่านชมนี่ฮะ ก่อนศึกจริงจะระเบิดขึ้นครับเราไปชมฟอร์มการชกอันโหดดุดันของรถถังจิตเมืองนนท์ครับเพื่อย้ำเตือนว่าเขาคือนักสู้ที่พร้อมจะชนทุกสถานการณ์หรือเปล่าท่านชมนี่ฮะ ก่อนจะเจอกับน้องโอวันนี้ขอเจอกับซุปเปอร์เล็กก่อนครับนี่ฮะโอ้โห มาฮะ ต่อยกัน3ยกนะท่านผู้ชม ดูครับซุปเปอร์เล็กต่อยขวาเตะขวาตามไปหนึ่งแข้งครับนี่อุ้ยรถถังดันศอกซ้ายเข้ามาท่านผู้ชม มานี่ครับเริ่มจะเล่นมีดครับต่อยขวามาหนึ่งทีไม่ถึงครับมาจังหวะซุปเปอร์เล็กคืนในแข้งขวาจังหวะต่อยลำตัวตรงนี้ต่อยโอ้โหบวก2ท่านผู้ชมมารถถังบวก2นะฮะดูครับเริ่มจะเปิดศอกมาเห็นอู้จังหวะมาโอ้โหนี่ฮะอุ้ยต่อยไม่ถึงครับอุ้ยจังหวะซุปเปอร์เล็กแตกนะท่านผู้ชมโดนศอกเชาะเดียวครับ โอ้โหนี่ฮะกรรมการให้แพทย์สนามดูครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่ฮะอุ้ยศอกคมจริงๆครับรถถังคนนี้ท่านผู้ชมโอ้โห พกมารับมาคมกิ๊บครับโอ้โหนี่ฮะ ฟันทีเดียวมีตำหนิครับท่านผู้ชมโอ้โหเนี่ยรถโอ้โหมาต่อท่านผู้ชมมาซุปเปอร์เล็กก็ไม่เท่าไหร่นี่โอ้โหสับศอกคืนครับดันศอกขวาเข้ามาครับโอ้แกพยายามฟันนะท่านผู้ชมมาฮะเริ่มจะเล่นของมีคมฮะท่านผู้ชมครับมานี่ฮะคือโอ้จังหวะต่อยไม่ถึงครับโอ้จังหวะดันสับอุ้ยรถถังสับศอกต่อยขวาให้ซึ่งทีอุ้ยจะดันศอกซ้ายเข้าไปสับศอกขวาสับศอกซ้ายสับศอกซ้ายครับท่านผู้ชมโอ้โห อุ้ยย้อมผมแดงครับตีเข้าหนึ่งทีครับซุปเปอร์เล็กโอ้โหเนี่ยอุ้ย อู้ท่านผู้ชมเฉดสีผมครับโอ้โหอุ้ยไม่อยากจะพูดครับมาต่อท่านผู้ชมเดินเข้าหาครับรถถังนี่สไตล์บูล้างผลาญอยู่แล้วครับนี่ครับ อู้นี่ครับอู้สับศอกขวาท่านผู้ชมดักโอ้เตะขวาคือครับซุปเปอร์เล็กอุ้ยนี่ครับอู้เล่นศอกอย่างเดียวครับเตะขวาหลุดครับจังหวะนี้ซุปเปอร์เล็กฮะโอ้โห ดูครับรถถังเริ่มจะเล่นของมีคมมาต่อย2ทีครับโอ้เตะขวาคือครับซุปเปอร์เล็กเตะอู้ถึงการคอครับสวยครับจังหวะอู้ดันศอกซ้ายเข้ามารถถังโอ้โหนี่ฮะ อู้ดูแขนแกท่านผู้ชมแขนซ้ายครับโชกไปด้วยบูทครับโอ้โหเนี่ยชุ่มฉ่ำเหลือเกินครับดูฮะท่านผู้ชมโอ้จิตใจไม่ถึงนี่ อย่าดูครับมานี่ครับเตะขวาหลุดก็ต่อยขวาเติมครับรถถังเตะขวาหนึ่งทีมาซุปเปอร์เล็กโอ้โหนี่ครับโอ้ยดันศอกซ้ายเข้ามาอีกแล้วครับโอ้โห โอ้ท่านผู้ชมมาหมดยกฮะท่านผู้ชมโอ้โหดูฮะ อุ้ยได้เลือดท่านผู้ชมมาต่อยกที่2ต่อท่านผู้ชม นี่ฮะยกที่2เตะขวาคืนครับซุปเปอร์เล็กครับโอ้ยมา โอ้โหเตะขวาหนึ่งแข้งครับนี่ครับเช็คช่วงล่างรถถังบ้างครับโอ้โหรถถังไม่สนครับเดินมาสาวหมัดขวาใส่ไป2ทีท่านผู้ชมนี่ครับต่อยขวาไปหนึ่งอุ้ยต่อยขวาแล้วท่านผู้ชมโอ้ซุปเปอร์เล็กพยายามจะหักศอกคืนเตะขวาอุ้ยฮุกซ้ายเข้าไปครับมานี่ฮะรถถังโยกออกมาได้ครับเตะขวาคืนครับมาซุปเปอร์เล็กกระโดดเข้าไปมาให้จังหวะอู้รถถังดักด้วยศอกครับนี่ครับอู้ดันศอกซ้ายศอกขวาท่านผู้ชมดูจังหวะภาพช้าโอ้โหนี่ฮะเงี้ยงปลาดุกครับยัดเข้ามาครับท่านผู้ชมโอ้โห ได้เลือดครับแบบนี้ต่อยขวาลำตัวครับรถถังฮะ อุ้ยสไตล์แกนี่โหดๆแบบนี้ครับรถถังจิตเมืองนนท์นะท่านผู้ชมปัจจุบันนี้ค่าตัวไม่ธรรมดาครับเตะขวาคืนมาซุปเปอร์เล็กฮะสวยฮะโอ้โหสองแข้งฮะมา อุ้ย มาฮะสำหรับซุปเปอร์เล็กนี่มวยเตะอยู่แล้วเตะโอ้เตะขวาเข้าไปหนึ่งแข้งครับ ถังเตะหลุดครับท่านผู้ชมมา ดูว่าเตะขวาคืนครับรถถัง มาซุปเปอร์เล็กยังไงครับแข้งขวาออกมาครับโอ้สวยฮะอู้จังหวะแล้วบวกด้วยหมัดซ้ายครับท่านผู้ชมฮุกซ้ายรอดักอยู่แล้วครับจังหวะต่อยขวาหลุดจะมีซุปเปอร์เล็กคืนด้วยเข่าครับมา โอ้โห ดูฮะ อุ้ยสไตล์แกบูแหลกลานบูลังผ่านอยู่แล้วครับรถถังคนนี้ฮะท่านผู้ชม ก่อนจะเจอน้องโอครับมาดูเกมมันชกแบบนี้โอ้ยต่อยขวานี่ครับโยนเข่าเข้าไปครับซุปเปอร์เล็กโยนเข่าเข้าไปครับโอ้โหอุ้ยรถถังพลิกลงมาครับโอ้ยโอ้โหเต็มหน้าเต็มตาท่านผู้ชมมา เรสสีแดงนะท่านผู้ชมโอ้โหบลูดเลือดนะ มา อุ้ยนี่ฮะกระแทกซ้ายเข้ามาครับโอ้โหนี่ฮะ ต่อยครับบวกครับมาซุปเปอร์เล็กโยนเข่าขวามาหนึ่งทีครับโอ้ท่านผู้ชมหักศอกซ้ายครับรถถังโอ้โห เล่นของมีคมรถถังนี่ครับ เริ่มจะจับจุดได้ครับรถถังโอ้โหบอกไม่มีอะไรเตะมาครับซุปเปอร์เล็กเตะเข้าไปครับโอ้โหรถถังคืนด้วยหมัดขวาท่านผู้ชมดูฮะ ขยมครับตีไหมตีเข้าไปหนึ่งทีครับโอ้ยัดเข่าขวาท่านผู้ชมโอ้โห มาโอ้โหเลือดเข้าปากเข้าจมูกหายใจลำบากครับซุปเปอร์เล็กครับโยนเข่าขวาไปสวยอุ้ยพยายามจะบวกด้วยศอกครับซุปเปอร์เล็กตีเข่าขวาไปหัวเราเชือกไปแล้วรถถังฮะนี่ฮุกซ้ายมาสองทีต่อยขวาคือหนึ่งทีครับโอ้โหเอาโดนครับรถถังโดนจังหวะศอกดอกนี้ของซุปเปอร์เล็กอ่ะอุ้ยโอ้โหโดนนะท่านผู้ชมโดนนะครับไม่ใช่ไม่โดนนะมาโอ้เจ้าตัวจะฟ้องบอกไม่โดนนะเจ้าตัวจะฟ้องแหมรถถังครับมานี่ฮะ โอ้โห โดนไปหนึ่งนะครับซุปเปอร์เล็กวิ่งเข้าหาตอนนี้ดูครับโอ้โห โหดจริงๆครับคู่นี้ซัดกันวันนั้นท่านผู้ชม โอ้ย มาต่อฮะซุปเปอร์เล็กเดินเข้าหา โดนเข้าหาครับโยนเข่าขวาเข้าไปครับอุ้ยรถถังพยายามต่อยด้วยหมัดขวาอู้ศอกขวาเข้ามาซุปเปอร์เล็กโอ้โหนี่หักศอกซ้ายหักศอกอีกแล้วรถถังไม่จังหวะไม่ถึงครับเตะขวาคือเตะขวาขึ้นก้านคอครับโอ้โหจังหวะรวบล่างของซุปเปอร์เล็กสวยฮะโอ้โหนี่ฮะ อุ้ย มา สไตล์แบบนี้ครับโอ้โหโดนฮุกซ้ายลำตัวต่อยซ้ายขึ้นอีกหนึ่งทีครับรถถังครับจังหวะสับศอกอีกแล้วอู้สับศอกอีกแล้วครับมาท่านผู้ชมอู้ซุปเปอร์เล็กคืนด้วยหมัดชุดหนึ่งท่านผู้ชมดูครับรถถังแกทนจริงๆครับท่านผู้ชมดูว่าไม่มีอาการเลยนะท่านผู้ชมโอ้โห มา อุ้ยหมดยกที่2ครับเดี๋ยวมาต่อยกที่3ต่อท่านผู้ชมนี่ฮะมา สดกันยาวๆท่านผู้ชมครับมานี่อู้จังหวะบวกครับ โอ้อู้ศอกกับเข่าท่านผู้ชมนี่จังหวะพลิกมาสิสวยครับมารถถังฮะจังหวะพลิกซุปเปอร์เล็กลงมาอยู่ล่างนะซุปเปอร์เล็กวิ่งเดินเข้าหาโยนเข่าขวามาท่านผู้ชมดูฮะ อู้รถถังนี่ฮะอู้ต่อยขวาลำตัวซุปเปอร์เล็กระวังไว้โอ้ นี่โอ้ต่อยขวาไม่ถึงครับดอกนี้โอ้ย มา ซุปเปอร์เล็กนี่มวยเข่ามวยเตะอยู่แล้วนะท่านผู้ชมมวย IQ ครับมาเลยรถถังนี่บู ครบเครื่องครับมาล้างผลาญอยู่แล้วครับคนนี้ฮะยิ่งเจ็บยิ่งเดินครับรถถังคนนี้โอ้โหดูฮะไม่โยนเข่าขวามาซุปเปอร์เล็ก ตีได้ไหมตีเข้าโยนเข้าซ้ายตีโอ้โหดอกนี้ตีไม่ทันนะท่านผู้ชมมา โอ้โหดีซดใกล้ๆโอ้จังหวะก็จะโยนเข่าขวาเข้าไปนะครับรถถังพยายามดักด้วยศอกแบบนี้โอ้ยสับศอกซ้ายสับศอกซ้ายท่านผู้ชมสับศอกซ้ายครับสับศอกขวาโอ้โหรถถังมาโอ้ยพกศอกมาอย่างเดียวครับมานี่ฮะโอ้โหท่านผู้ชม โอ้ยมีตำหนิฮะซุปเปอร์เล็กฮะ แต่โดนศอกแกยังทนได้นะดูครับโอ้โหหายใจทั้งปากนะคู่นี้ท่านผู้ชมนี่โยนเข้าไปไม่ถึงครับมาจังหวะนี้เอาหัวออกนะได้ทันนะท่านผู้ชมนี่จังหวะโอ้โหกระแทกด้วยศอกซ้ายเข้าไปยัดเข้าไปอีกแล้วท่านผู้ชมนี่ฮะอุ้ยซุปเปอร์เล็กพยายามคืนได้เข่าขวานะดูครับนี่ครับโอ้โหแกแบบนี่ฮะตีครับซุปเปอร์เล็กโอ้โห สุดยอดนะคู่นี้วันนั้นนะท่านผู้ชม อุ้ย สดกันใกล้ๆฮะดูฮะรถถังฮะ เตะขวาติดครับซุปเปอร์เล็กโอ้โหรถถังพยายามฮุกขวาฮุกซ้ายครับตามด้วยหมัดขวาท่านผู้ชมไม่ถึงแล้วนี่ซุปเปอร์เล็กคืนด้วยหมัด เข่าขวาท่านผู้ชมโอ้โหนี่ฮะ นี่โอ้โหสับศอกซ้ายสวยครับจังหวะพลิกลงมาอยู่ล่างครับซุปเปอร์เล็กโอ้โห มาสุดยอดนะดูฮะ มาโอ้โหรถถัง อุ้ยเล่นของมีคมอย่างเดียวครับ ดูครับซุปเปอร์เล็กยังไงครับโอ้โยนเข่าขวามาหนึ่งทีครับแม่ โอ้ตีได้ครั้งเดียวครับรถถังกอดไว้ฮะท่านผู้ชม มา นี่เดินเข้าหาฮุกซ้ายไปหนึ่งทีครับเตะขวาออกมาซุปเปอร์เล็กเตะขวาออกมาโอ้สองทีมา รถถังเดินเข้าไปพยายามจะปิดเกมเร็วนะฮะศอกของเขานี่ฮะโอ้โหแกพยายามใช้ทุก อะไรเงี้ยทุกยกนะท่านผู้ชมดูครับไม่ลืมศอกนะฮะระวังศอกรถถังซุปเปอร์เล็กโอ้โหนี่ครับนี่ครับอูสับศอกซ้ายระยะประชิดครับโอ้โหมาโอ้โห เล่นศอกอย่างเดียวครับรถถังของมีคมครับนำมาใช้โอ้โหเต็มหน้าเต็มตาของซุปเปอร์เล็กท่านผู้ชมโอ้ต่อยขวาหนึ่งทีมาจังหวะนี้โอ้ตีเข่าขวายัดเข้าไปหนึ่งทีครับรถถัง เกี่ยมาฮะตีเข้าไปหนึ่งทีมาซุปเปอร์เล็ก มามันสุดยอดจริงๆครับมวยระดับนี้ท่านผู้ชมดูฮะโอ้โห ดูครับเดินเข้าหา โอ้จังหวะซุปเปอร์เล็กคืนมาด้วยเข่าเลยศอกครับโอ้โหจังหวะนี้มา อุ้ย มาช่วงปลายยกท่านผู้ชมมาสดกัน3ยกฮะ เดินมาครับรถถังครับปิดเกมได้ไหมครับมาตีฮุกซ้ายครับอุ้ยรถซุปเปอร์เล็กบวกขวามาเลยนะครับโอ้เตะขวาโอ้โหหมดยกที่3ครับ สุดท้ายแล้วครับในศึกหยุดโลกครั้งนี้ซุปเปอร์เล็กเกียรติหมู่เก้าครับก็เป็นฝ่ายเอาชนะเฉือนรถถังจิตเมืองนนท์ไปได้อย่างเฉียดฉิวนะฮะการต่อสู้ที่เต็มไปด้วยไฟแรงปะทะครับและศักดิ์ศรีครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่ฮะหลังจบกันนี่ก็เป็นภาพที่ทั่วโลกเขาประทับใจมากนะครับนี่ครับโอ้โห จบเกมครับก็เป็นเพื่อนกันครับมานี่ฮะโอ้ยสุดยอดนะฮะนี่คือการชกที่สนุกและตื่นเต้นและทรงคุณค่ามากที่สุดอีกไฟต์หนึ่งในประวัติศาสตร์วันมวยไทยครับท่านผู้ชม และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งคู่ครับระหว่างรถถังกับจาคอบสมิธนะครับชกกันวันที่9พฤศจิกายนปี2567ครับท่านผู้ชมดูฮะ แม่รถถังพยายามเตะนะโอ้โหจาคอบสมิธยิ้มชอบใจฮะรถถังก็ชอบใจครับเตะแข้งซ้ายมาฮะนี่ครับจาคอบมาจังหวะออกซ้ายตรงฮะนี่จังหวะจิ้มลำตัวของรถถังนะท่านผู้ชม เตะขวาครับรถถังสวยฮะมานี่ฮะโอ้โห ดูครับรถถังจะทำยังไงครับเจอมวยใหญ่กว่านะฮะมานี่ครับอู้ถีบออกฮะ ตัวใหญ่กว่าเยอะครับใหญ่กว่ารถถังเยอะนะฮะท่านผู้ชมใหญ่ธรรมชาตินะครับนี่ครับฟังมวยแบบนี้ใหญ่ธรรมชาตินะเตะขวาครับมา เดินเข้ามาครับ รถถังมาพยายามนี่ครับโอ้โหจิ้มล่างสลับบนเตะขวาครับมาเตะขวาเข้าไปครับโอ้โห อัดไปที่ต้นขานะฮะดูครับสไตล์รถถังแกครับต่อยไป entertain คนดูไปฮะนี่ฮะนี่คือสไตล์การชกของแกครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่ฮะชกที่ไหนไม่ทำให้คนดูผิดหวังฮะโอ้ยตีเข้าขวาตรงนี้ท่านผู้ชมโอ้บินขึ้นไปตีนะฮะ จาคอบพยายามจะทิ้งรถถังมาจะอุ้มรถถังไปเทไม่ได้นะนี่ครับไปเกียร์ขานะครับกรรมการเตือนครับมา รถ ไม่เป็นไรฮะมาชกกันต่อท่านผู้ชมนี่รถถังจิ้มขวาเตะซ้ายหนึ่งทีโอ้ย มาครับอุ้ยสับศอกครับยกมาจาคอบอุ้ยนี่รถถังพยายามคืนด้วยศอกนะฮะเต็มเข่าขวารถถังโอ้โหศอกระยะประชิดนี่แกใช้ได้ จบมาหลายคนนะฮะอู้จังหวะบิดมาฮะโอ้โหแข็งแรงจริงครับรถถังคนนี้ฮะดูครับเห็นตัวเล็กๆแบบนี้นี่แข็งนะโอ้ยบิดจาคอบล่วงไปอยู่ล่างครับโอ้โหดูฮะสไตล์การชกแกแบบนี้ฮะบูแหลกลานบูล้างผลาญนะท่านผู้ชมดูเดินเข้าหานิ่งๆฮะดู จาคอบกระแทกซ้ายมาหนึ่งทีครับก็จุดแหมพยายามต่อยขวาลำตัวไม่ถึงครับ ตีเข้ามาหนึ่งทีครับจาคอบมาพยายามรวบล่างฮะโอ้ย ชิงความได้เปรียบนะฮะมาแยกครับท่านผู้ชม มาต่อฮะรถถังเดินเข้าหาครับนี่ฮะโอ้โห ดูครับ นิ่งสยบทุกอย่างฮะ <laughs> จาคอบต้องวนออกครับจะมาในรูปแบบไหนฮะเดาใจไม่ถูกครับรถถังคนนี้ฮะ ดูจาคอบเตะซ้ายโยนออกมาครับโอ้โหนี่รถถังคืนในแข้งขวาหนึ่งทีครับมา โอ้โหนี่ฮะมาเดินโอ้จังหวะบวกขวามาครับรถถังสวยฮะโอ้โห ตีโอ้โยนเข่าซ้ายเข่าขวาขึ้นไปครับโอ้ยเข้าถีบสกัดตรงนี้สวยมากโอ้โหนี่ โอ้จาคอบพยายามเตือน <laughs> ถีบโดนกระจับครับไม่เป็นไรฮะขอโทษขอโพยครับโอ้โห ไม่ได้ตั้งใจฮะจังหวะแบบนี้ <laughs> จาคอบฮะมา นี่ฮะรถถังก็น่ารักครับมา ขอโทษนะฮะขอโทษจาคอบนะครับ ไม่เป็นไรครับต่างคนต่างให้อภัยครับโอ้โหนี่ฮะเป็นภาพที่สวยงามและประทับใจนะครับ มาซัดกันต่อท่านผู้ชมรถถังเดินเข้าหาจาคอบสาดแข้งขวามาครับมาจังหวะเนี่ย โอ้รถถังยกการสูงนะฮะพยายามเดินเข้าไปพิชิตด้วยศอกครับนี่ครับศอกขวามาท่านผู้ชมโอ้โหมานี่ <laughs> โอ้กวักมือจาคอบเรียกเข้ามาหน่อยฮะอย่าเดินหนีเยอะโอ้จังหวะนี้ครับแหมต่างคนต่างยิ้มชอบใจฮะต่อยกันไปยั่วกันไปท่านผู้ชมนี่โอ้จังหวะออกซ้ายซันโอ้สับศอกขวาท่านผู้ชมโอ้โห เตะซ้ายคือครับจาคอบโอ้ยอุ้ยรถถังงัดศอกซ้ายขึ้นไปครับจังหวะนี้ฮะท่านผู้ชมโอ้โหจาคอบต้องอู้จิ้มขวาลำตัวหนึ่งทีครับอู้จาคอบถอยอัดยาแล้วนะจังหวะโอ้โหนี่ฮะท่านผู้ชมอุ้ยรถถังเล่นของมีคมอู้สับศอกซ้ายท่านผู้ชมโอ้โห อู้เจ้าพ่อคุณมาไปฮะรถถังฮะงัดศอกมาใช้ครับท่านผู้ชมโอ้โห โอ้โหแตกไหมครับท่านผู้ชมแตกจริงๆด้วยครับโอ้โหนี่ฮะคมจริงๆครับรถถังคนนี้ครับงัดมาแค่2โชว์เองนะท่านผู้ชมอยู่ครับ มีตำหนิอีกเช่นเคยครับคนนี้โอ้โหโดนนะท่านผู้ชม อุ้ยนี่พยายามมองผลงานตัวเองครับรถถังกรรมการต้องชี้ให้เข้ามุมครับมาต่อฮะท่านผู้ชมมาอุจาขอบเริ่มมีตำหนิโอ้โห หยาดเยอะไหมท่านผู้ชมโอ้โหนี่ฮะมารถถังเริ่มจะเห็นแผลฮะ เดินบทเดินบี้แน่นอนครับรถถังคนนี้ฮะ นี่ฮะไม่มีแกถอยครับรถถังฝั่งทนโอ้โหนี่ชนอย่างเดียวครับดูว่าวิ่งเข้าหาเตะโอ้ยจังหวะเตะกึ่งเตะกึ่งเข่าครับโยนเข้าไปครับเตะโอ้เตะซ้ายสวยครับโอ้โหมานี่จาคอบบอกไม่เท่าไหร่ครับรับได้ครับเตะขวาคืนครับรถถัง มาโอ้ยนี่ฮะอย่าไปท้ารถถังฮะรถถังออกอยู่แล้วครับอาวุธมาหมดยกครับว่านี่ฮะโอ้โหต่อยไป entertain คนดูไปชอบใจฮะนี่โอ้จังหวะดันศอกขวาเข้ามาสวยครับรถถังโอ้โห สุดยอดนะรถถังดูครับ คมจริงครับศอกของแกฮะ แกพยายามจะพิชิตด้วยศอกนะดูครับท่านผู้ชมครับมา ยกกาสูงมาจะใช้ศอกครับรถถังเตะขวาครับมาจาคอบฮะ ต้องวนออกห่างครับต้องวนหนีครับสวยครับไปยืนเดี๋ยวอู้จังหวะต่อยขวาตรงสวยฮะถีบออกครับจาคอบฮะรถถังเดินเข้ามาอู้ศอกกลับครับมาโอ้โหนี่ฮะอุ้ยเตะขวาครับจาคอบฮะถีบออกครับมารถถังทำยังไงฮะวิ่งเดินเข้าหาเตะขวาไปหนึ่งทีครับมา นี่ก็จิ้มขวาตรงครับหลอกต่อยฮะท่านผู้ชม โอ้จาคอบสับศอกมางัดไม่ขึ้นครับนี่โอ้รถถังไปล็อกไว้ครับมานี่ครับรถถังบอกมาพยายามประชดหรือเปล่าครับมาพยายามโอ้ยมามันงัดไม่ขึ้นครับมาจาคอบนี่ครับกรรมการเตือนหอมแก้มกรรมการไปหนึ่งฟอดครับบัวโอ้โหรถถังคนนี้ครับมาต่อยไป entertain ไปครับแม่ชอบใจฮะคนดูฮะดูครับ บทโหดแกก็โหดครับบทจะตลกแกก็ตลกครับอู้สับศอกขวาท่านผู้ชม โอ้ศอกซ้ายฮะโทษทีฮะมาจังหวะงัดศอกซ้ายขึ้นยอดหน้าของจาคอบนะฮะท่านผู้ชมโอ้โหฟันไปที่หน้าฮะงัดไปตรงๆนะครับดูครับโอ้ตั้งการแบบนี้พร้อมใช้ศอกอยู่แล้วครับเตะขวาครับรถถังฮะนี่ครับโอ้จิ้มซ้ายลำตัวไปหนึ่งทีครับมานี่ครับต่อยขวาตรงครับ แม่จังหวะนี้ไม่ได้ใช้ศอกครับโอ้ย จังหวะนิ้วไปโดนตาหรือเปล่าครับ หรือยังไงแหมน่าจะใช่ครับท่านผู้ชมแหมขอโทษกันครับขอโทษโอ้โหนี่ฮะขอโทษครับแม่รถถังจังหวะนิ้วอาจจะไปทิ่มไปเปิดนิ้วนะฮะเข้าตาถีบออกครับรถถังฮะมา สดกันต่อท่านผู้ชม เตะซ้ายมาครับจาคอบฮะรถถังเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับนี่อู้จังหวะสับศอกของจาคอบก็มานะท่านผู้ชมมาสับศอกซ้ายของแกนะฮะ แกก็เริ่มจะใช้ศอกเหมือนกันครับ มารถถังยกกาดแบบนี้มาอีกแล้วครับท่านผู้ชมมีไหมศอกให้เห็นไหมครับมาดูฮะงัดมาหน่อยไหมครับงัดมาหน่อยไหมงัดไหมไม่อู้จังหวะนี้โอ้โหอู้จาคอบเอาหัวไปโขกครับมาอู้จังหวะไม่ได้ตั้งใจเหมือนกันครับจาคอบโอ้โหจังหวะนี้ขอโทษครับขอโทษครับนี่โอ้โห โอ้โหขอโทษกันเองครับท่านผู้ชมนี่ครับโอ้โห มาสดกันต่อท่านผู้ชม โอ้โห มา เดินเข้าหายกการแบบนี้เตะซ้ายหลุดครับรถถังฮะไม่จาคอบพยายามจะคืนเตะซ้ายสาวอูเบิ้ลแข้งไปเลยครับมาจาคอบคืนในแข้งขวาตีอูจังไงฮะจาคอบอู้ตรงแหวต่อยจิ้มล่างสลับบนแล้วตีเข้าไปหนึ่งทีครับจังหวะรวบล่างมาฮะนี่ ทำอะไรไม่ได้ถนัดนักครับมา สดกันกลางเวทีดีกว่าฮะ มาครับรถถังยกการมาอีกแล้วครับนี่อู้ดันศอกซ้ายเข้ามาท่านผู้ชมโอ้โหมาอีกยกการแบบนี้แล้วครับระวังฮะจาคอบเตะขวาหนึ่งทีครับรถถังจิ้มขวาลำตัวหนึ่งทีครับโอ้โหนี่ฮะจิ้มโอ้จิ้มขวาหลอกต่อยขวานะฮะอู้กระโดดต่อยไปเลยครับโอ้โห จังหวะพลิกตรงนี้แม่จาคอบล่วงไปอยู่ข้างล่างครับ <laughs> นี่รถถังพยายามช่วยลุกขึ้นมาฮะแม่นี่ครับประเคนลุกขึ้นมาฮะมาซดกันต่อครับดูครับจาคอบโอ้โหฮุกซ้ายมาครับมา ตีเข้าขวาหนึ่งทีครับจาคอบฮะโอ้ยยังอาวุธจะไม่ค่อยประติดประต่อนะฮะท่านผู้ชม แยกฮะมาโอ้โหเลือดไหลท่านผู้ชมโอ้โหโอ้ย มาต่อเกมมายกที่3ยกสุดท้ายท่านผู้ชมตีโอ้ยดันศอกซ้ายครับมารถถังฮะอู้สับศอกขวาขึ้นเหมือนกันจาคอบฮะตีโอ้ยดันศอกขวา2ทีครับรถถังโอ้โหจังหวะบวกมาท่านผู้ชมอุ้ยจิ้มฮะโอ้โหสับศอกโอ้โหใครโดนมีร่วงฮะถ้าโดนโอ้โหจาคอบดันศอกซ้ายเข้ามาสับศอกขวาขึ้นครับรถถังเตะขวาขึ้นครับจาคอบฮะโอ้ยมาฮะรถถังโอ้โหนี่ฮะถีบออกฮะโอ้โหแกใช้ศอกเลยยังหวาดเสียวมาครับรถถังมา นี่ครับเดินเข้าหาเหมือนเดิมครับรถถังฮะยกการแบบนี้อีกแล้วครับท่านผู้ชมเตะซ้ายครับไม่ดันศอกซ้ายอีกแล้วครับท่านผู้ชมโอ้โหพยายามจะเปิดแผลให้กว้างๆนะอู้จะขอบมาคืนด้วยศอกครับท่านผู้ชมสับศอกขวาครับรถถังฮะโอ้โหนี่ฮะอุ้ยลัดมาฮะลัดมาแย่โอ้โหอุ้ยลัดอยู่แล้วรถถังโอ้แข็งแรงจริงๆฮะดูครับกดอยู่นะฮะแขนเขินนี่ไล่โอ้โห แข็งมากครับรถถังคนนี้อู้จังหวะจิ้มขวามาหนึ่งทีครับจาขอบจังหวะต่อยมาไม่ถึงครับรถถังอุ้ยพลิกเหวี่ยงไปอยู่ล่างครับมานี่ฮะจาขอบเดินเข้ามาอู้จิ้มขวาลำตัวตรงนี้ท่านผู้ชมโอ้โหเต็มพุงฮะเต็มเต็มมานะโอ้โหนี่ฮะจาขอบยังคืนได้ขวานะ รัดเข้ามาฮะจังหวะจิ้มขวามาหนึ่งทีฮะจาขอบสมิธอู้สับศอกขวาไปหนึ่งทีครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่แลบลิ้นโชว์ครับรถถังโอ้โหเป็นไงฮะต่อยไปยั่วไปครับแม่ปวดหัวฮะจังหวะโอ้โหต่อยขวามาไม่ถึงครับจาขอบฮะ ตีครับหักศอกซ้ายหนึ่งทีครับรถถังโอ้โหนี่ครับจาขอบก็มีศอกเหมือนกันฮะท่านผู้ชมโอ้โหแกพยายามเถียงทุกศอกฮะอุ้ยดูฮะ พยายามจะเปิดแผลรถถังเหมือนกันฮะจาขอบสมิธฮะดูว่าอุ้ยดีโอ้โหดันศอกซ้ายเข้าไปมาโอ้โหเงี้ยงปลาดุกฮะยัดเข้าไปแล้วก็นี่โอ้โหสับศอกตั้งดีๆแล้ว ยัดโอ้โหสับศอกซ้ายท่านผู้ชมโอ้โห โอ้แตกอีกแล้วครับรถถังชี้บอกแตกอีกแล้วครับโอ้โหโอ้ยแม่เจ้าพ่อคุณโอ้โหดูว่าความโหดของแกท่านผู้ชม โอ้จาขอบพยายามจะเข้ามาโอ้โหโดนศอกกลับอีกแล้วท่านผู้ชมมาจิ้มขวาโอ้โหลำตัวครับมาหักศอกซ้ายครับจาขอบฮะรถถังยังทนได้นะยังไม่มีอาการนะดูครับ โดนเหมือนกันนะครับไม่ใช่ไม่โดนครับรถถังฮะแต่แกทนได้ครับนี่ฮะโอ้โหดูครับจาขอบเดินเข้ามาครับทำไงครับรถถังฮะยกการไหมนี่ครับรอสับศอกมาแยกฮะโอ้โห เลือดชโลมหน้าฮะท่านผู้ชมเตะซ้ายหนึ่งทีครับโอ้โหหมดยกพอดีท่านผู้ชมโอ้โหมาระฆังดังพอดีโอ้โหจาขอบเหมือนจะหัวเสียครับมาเตะฟันยางทิ้งไปเลยครับโอ้โหดูหน้าตาแกท่านผู้ชมโอ้โหสุดจะบรรยายฮะนี่ครับ นี่ฮะจบเกมครับเป็นภาพที่ประทับใจอีกแล้วครับแรงรถถังฮะ แม้การต่อสู้ครับจะดุเดือดเลือดสาดฮะแต่เมื่อจบเกมครับทั้งคู่กลับแสดงความเคารพต่อกันอย่างงดงามท่านผู้ชมเนี่ยครับนี่ครับคือหัวใจที่จริงของนักมวยไทยฮะโอ้โหศิลปะแห่งการต่อสู้ที่ไม่ได้มีเพียงความโหดครับแต่ยังเต็มไปด้วยศักดิ์ศรีและมิตรภาพครับท่านผู้ชมโอ้โหดูครับมาภาพนี้ได้กลายเป็นภาพประทับใจที่ถูกส่งต่อไปทั่วโลกครับตอกย้ำว่ามวยไทยครับไม่ใช่แค่การต่อสู้นะฮะแต่มันคือความยิ่งใหญ่ที่อยู่เหนือชัยชนะ ท่านผู้ชมที่รับชมจนจบใน2คลิปที่ผ่านมาฮะทุกคนมีความคิดเห็นว่าอย่างไรกันบ้างครับมานี่ฮะมาร่วมแสดงความคิดเห็นกันได้นะครับว่ารถถังจิตเมืองนนท์ฮะจะหยิบฟอร์มไหนมาใช้เพื่อไปจัดการกับน้องโอหาม่ามวยไทย ในศึกประวัติศาสตร์วันที่ 16 พฤศจิกายน 2568 ครับโอ้โหนี่ฮะณอาริอาเกะครับอารีนาครับกรุงโตเกียวประเทศญี่ปุ่นครับท่านผู้ชมโอ้โหนี่ฮะ เป็นการชิงเข็มขัดแชมป์โลกนะฮะวันมวยไทยครับรุ่นฟลายเวทที่ว่างอยู่นะฮะศักดิ์ศรีและเกียรติยศกำลังรอฮะเจ้าของคนใหม่อยู่ครับและคำตอบนั้นจะถูกประกาศบนสังเวียนที่ทั้งโลกจับตาครับนี่ฮะโอ้ย นี่ฮะรถถังจิตเมืองนนท์ก็เป็นฝ่ายเอาชนะจากขอบไปนะครับในวันนั้นท่านผู้ชมมานักสู้ที่ขึ้นเวทีเมื่อไหร่ครับแฟนมวยต้องได้ยิ้มฮะนี่ครับเพราะสไตล์การกวนๆนะครับและการ entertain ของเขานี่ก็คือเสน่ห์เฉพาะตัวของเขานะครับรถถังจิตเมืองนนท์คนนี้ท่านผู้ชมโอ้โหแต่เมื่อเสียงระฆังสุดท้ายดังขึ้นครับเขา รถถังกลับทำให้คนทั้งโลกประทับใจมากครับยิ่งกว่าเดิมครับนั่นคือการแสดงความเคารพคู่ต่อสู้อย่างงดงามครับนี่ฮะโอ้ยโอ้โหนี่ครับเป็นภาพที่ประทับใจคนทั่วโลกมากฮะ มัน โอ้โหมันให้ภาพบรรยายครับท่านผู้ชมมานี่นะคือหัวใจที่แท้จริงของนักมวยไทยเขาครับโอ้โหไม่ใช่แค่การต่อสู้นะฮะแต่มันคือเกียรติและศักดิ์ศรีและความเคารพที่ทำให้แฟนมวยทั่วโลกยกย่องได้ฮะท่านผู้ชม ขอบคุณทุกท่านนะครับที่รับชมจนจบคลิปครับฝากติดตามคลิปมันๆแบบนี้ต่อไปฮะรับรองว่าสะใจแน่นอนครับ